สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง KYOTO series เช่นเคยนะคะ วันนี้ KYOTO จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Mr.queen ในตอนพิเศษให้ทุกคนฟังกันนะคะ เริ่มต้นกันที่เรื่องราวความรักของโซยองและพระราชา โซยองเข้ามาในวังเพื่อเข้ารับการคัดเลือกเป็นมเหสี และเธอกำลังรอการประกาศผลสำหรับรอบสุดท้าย โซยองกลัวว่าจะได้รับการคัดเลือกจึงอยากเห็นหน้าพระราชาก่อนว่าสามีในอนาคตของเธอหน้าตาเป็นอย่างไร โซยองจึงมาแอบดักรอพระราชาทุกวัน ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎ เธอจึงให้สินบนแก่ขันที เพื่อเป็นเงินค่าปิดปาก โซยองบอกว่า ถ้าวันนี้ข้าไม่ได้เห็นหน้าฝ่าบาทเจ้าต้องจ่ายค่าคืน2เท่านะและแล้วพระราชาก็เดินมาแต่มันไกลเหลือเกิน จนโซยองต้องบอกว่าไกลเข้ามาอีกนิดขยับเข้ามาอีกหน่อย อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง แต่แล้วพระราชาก็เดินกลับไป ต่อมาเธอก็มาดักรอพระราชาทุกวันและทุกที่ แต่ก็มักจะโดนขันทีบังอยู่เสมอ จนเธอไม่สามารถมองเห็นหน้าพระราชาได้เลย เธอทำทุกวิถีทางแต่ก็ไม่ได้เห็นหน้าพระราชา ป้าซังกุงเดินผ่านมาเห็นก็บ่นว่าใครได้เป็นป้าซังกุงของแม่นางคนนี้มีหวังลำบากทั้งชาติเป็นแน่ ด้านโซยองก็บ่นว่าข้ามองเห็นแผ่นหลังของฝาบาทมาเยอะเหลือเกินข้าเบื่อเต็มทนแล้ว ในขณะที่ฝนกำลังตก เธอก็เข้าไปหลบฝน และแล้วก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา พวกเขามองหน้ากันและสงสัยเหมือนกันว่าทำไมหน้าคุ้นจัง พวกเขามองตากันด้วยความหลงไหล โซยองเห็นแผลเขาจึงเข้าไปห้ามเลือดให้ พระราชาร้องโอ๊ยไม่มีอะไรค่ะ แค่อุ่นเครื่องวอร์มเสียงนะในขณะที่พระราชาถามชื่อฮงฮยอนก็มาพาเธอออกไปพอดี เธอทราบข่าวล่วงหน้าว่าเธอได้รับการคัดเลือกเป็นมเหสี แต่โซยองกลับคิดถึงแต่ชายผู้นั้น ด้านป้าซังกุงก็ได้เป็นคนรับใช้นาง และพาโซยองไปรับรองราชองค์การ ส่วนพระราชาก็นั่งมองผ้ามัดผมของโซยอง เมื่อโซยองเดินเข้ามาพระราชามีความสุขมาก และพูดขึ้นว่าเจ้าชื่อโซยองนี่เอง และแล้วพระราชาก็ประกาศให้โซยองเป็นมเหสี นี่คงเป็นพรหมลิขิตสินะ ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับตอนรักแรกพบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแอดมินด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ